สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minguring Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ และเกมมือถือที่แอดมินจะเอามาแนะนำกันในวันนี้นะคะ จะเป็นเกมมาใหม่ประจำสัปดาห์ที่โคตรน่าเล่น ต้องมีติดเครื่องไว้ สองพันยี่สิบสี่ กันเลยค่ะ เช่นเดิมก่อนจะเข้าไปรับชมเนื้อหาในคลิปกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะ และเกมมือถือมาใหม่จะมีเกมไหนที่น่าเล่นกันบ้าง ก็ไปรับชมกันได้เลยค่ะ เกมอันดับแรกมีชื่อว่า Weed Growing Bud Farm เพื่อนๆก็จะเห็นแล้วนะคะว่าเป็นเกี่ยวกับการปลูกพืชนะ พืชชนิดนี้นะคะ ก็จะเกี่ยวกับกัญชานั่นเองค่ะ แต่ก็ต้องขอเตือนก่อนเลยนะคะ ว่าเด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีต้องแยกแยะเป็นนะคะ ซึ่งสิ่งที่เอามาแนะนำก็เป็นเพียงเกมเท่านั้น เป็นเกมจำลองสถานการณ์นะคะ ก็ตัวเกมนี้นะคะ จะให้เราได้สร้างและก็ขยายร้านกำจัดวัชพืชของเราเอง การเล่นในตัวเกมนี้นะคะ ก็ใช้งานง่ายมากๆนะ เพียงแค่เราใช้เมล็ดพันธุ์พืชนะคะโรยเข้าไปในดินแล้วก็ทำการรดน้ำต้นไม้ หลังจากนั้นก็รอผลผลิตที่จะเก็บเกี่ยวนะคะ แล้วเราก็สามารถส่งออกตลาดไปขายได้ค่ะ แล้วก็ต้องขอย้ำด้วยนะคะ ว่าเกมนี้มีความสมจริงมากๆ เราต้องมีการดูแลนะคะ ให้มั่นคงภายใต้อุณหภูมิที่เหมาะสมด้วย อันนี้ก็จะย้ำอีกทีนะคะ เป็นเพียงแค่เกมเท่านั้น ถึงแม้ว่าตอนนี้กฎหมายจะเสรีแล้วนะคะ แต่แอดมินก็ไม่แนะนำให้เข้าไปยุ่งอยู่ดีนะ แต่ถ้าใครจะอยากเล่นๆภายในตัวเกมนะคะ ก็สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยค่ะ สอง กับเกมที่มีชื่อว่า Remember of Majesty หรือว่าที่รู้จักกันในชื่อ ROM นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะคะ ที่การผจญภัยจะเริ่มต้นขึ้นในทวีปแคเดรัส ถ้าเอ่ยชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่ตอนนี้ทางทวีปกำลังลุกเป็นไฟจากอภิมหาสงครามที่เกิดขึ้น จากการที่ราชาแห่งทวีปได้หายตัวไป เรานั้นจะได้เล่นเป็นนักรบหน้าใหม่ที่จะต้องออกผจญภัยไปในทวีปแห่งนี้ ฝึกฝนตนเองให้แข็งแกร่ง แล้วก็ตามหาอาวุธชุดเกราะขั้นเทพมาใช้ เพื่อกำจัดเหล่ามอนสเตอร์ที่คิดจะทำลายทวีปแห่งนี้ ภายในตัวเกมเราจะได้พบกับภาพกราฟิกสามมิติคุณภาพสูง ที่มาในธีม Dark Fantasy สุด hardcore นะคะ โดยมาพร้อมกับระบบแลกเปลี่ยนซื้อขายที่จะช่วยทำให้เราได้กลายเป็นมหาเศรษฐีได้ชั่วข้ามคืน ยังมาพร้อมกับเนื้อเรื่องสุดเข้มข้น ซึ่งเต็มไปด้วยปริศนาที่เราให้เราได้เข้าไปค้นพบ และก็ยังมีระบบการอัปเกรดมากมายนะคะ ที่ช่วยทำให้ตัวละครของเราเทพขึ้นค่ะ หากใครที่สนใจดาวน์โหลดเล่นกันได้เลย สาม มีชื่อว่า Ex Astris เป็นเกมมือถือแนว Turn-based อาร์ พี จี นะคะ มาพร้อมกับกราฟิกสามมิติสไตล์อนิเมะที่มาพร้อมกับคุณภาพสูงเต็มรูปแบบกันด้วย ในตัวเกมนั้นเราจะได้ท่องจักรวาลสุดกว้างใหญ่ไปพร้อมกับเราทีมนักรบสุดแกร่งออกสำรวจดวงดาวใหม่ๆ เพื่อศึกษาอารยธรรมโบราณของชนเผ่าประจำดวงดาวนั้น นอกจากนี้เรายังจะได้เข้าปะทะกับเหล่ามอนสเตอร์เอเลี่ยนสุดน่ากลัว และไขปริศนาภัยร้ายแห่งจักรวาลก่อนที่มันจะมอบหายนะให้กับโลกของเรา ภายในตัวเกมนั้นนะคะ เราจะได้พบกับเรานักรบแห่งดวงดาวสุดแกร่งที่มาพร้อมกับเนื้อเรื่องประจำตัวที่เข้มข้นไม่แพ้เนื้อเรื่องหลักกันเลย gameplay สไตล์ turn-based ที่มาพร้อมกับการต่อสู้แบบ real time ระบบ combo ที่เราสามารถโจมตีสุดรุนแรงแบบไร้รอยต่อ ขึ้นมาได้อย่างอิสระด้วยนะคะ และนอกจากนี้ยังมีระบบเสริมต่างๆมากมายอย่างเช่น Life Skill ที่จะช่วยทำให้การผจญภัยของเราสนุกมากยิ่งขึ้นซึ่งบอกเลยใครที่ชอบเกมแนว Turn Based นะคะ เกมนี้มาพร้อมกับกราฟิกที่สวยงามมากๆ สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันตอนนี้ได้เลยค่ะ เกมที่ สี่ เกมต่อมา Rainbow Six เรียกได้ว่าเปิดตัวมาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงกันเลยนะคะ กับการร่วมมือครั้งใหม่ระหว่างค่าย Ubisoft และก็ Netflix Game นะคะ ซึ่งการเล่นในตัวเกมนี้เราจะได้สวมบทบาทเป็นหน่วยรบ Rainbow ในการผจญภัย ซึ่งมาพร้อมกับมุมกล้องแบบ top down นะคะ ผสมกับเกมแนวแอคชั่นสุดมันรูปแบบ roguelite ตัวเอกของเรานะคะ จะเป็นสมาชิกหน้าใหม่ที่ต้องร่วมทีมไปกับเหล่านักรบระดับตำนานบุกทะลวงพังประตูเข้าไป และก็ต่อสู้กับเหล่ากองโจรเพื่อปกป้องความสงบสุขของโลก ที่เต็มไปด้วยเหล่า Small ก็จะเป็นตัวร้ายจากตัวเกมนี้นะคะ โดย gameplay ก็รองรับทั้งความสนุก เต็มรูปแบบแบบตะลุยเอาใจคอบู๊กันเลยค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะเพื่อนๆ ยังมีคอนเทนต์ใหม่ๆ มีทั้งภารกิจการช่วยเหลือตัวประกัน ปราบผู้ก่อการร้าย ให้ปลดล็อกกันได้อย่างไม่รู้เบื่อกันอีกด้วยนะ การที่เราจะเล่นได้นั้นนะคะ ก็ต้องเป็นสมาชิก Netflix เท่านั้นนะ ซึ่งใครที่เป็นอยู่แล้วสามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้สบายๆเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกมครึ่งทางแล้วนะคะ กับเกมที่ ห้า จะมีชื่อว่า Blue Lock Blaze Battle เกมนี้นะคะจะเป็นเกมแนวสปอร์ตนะคะ ก็คือกีฬาฟุตบอล จากอนิเมะเรื่องดัง ที่เพื่อนๆบางคนนะคะ อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี โดยตัวเกมนั้นจะมาในภาพอนิเมะนะคะ พร้อมกับแสงสี skill แสบตากันเลย ก็จะให้ผู้เล่นนะคะได้ประชาการในสนามนำทีมไปสู่ชัยชนะ ส่วนที่เหลือนะคะ ก็จะแล้วแต่วิธีการเล่นหรือว่าทักษะการจับจังหวะส่งเลี้ยง ยิง แล้วแต่การเล่นของแต่ละคนกันเลยนะ ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ ก็ยังรวมถึงการอัปเกรดตัวละครให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ในการชนกับทีมศัตรูที่แน่ๆนะคะ ตัวเกมก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่น ซึ่งเราก็อาจจะต้องคลำเอาเองหรือว่าเดาเอาเองนะคะ ว่าจะมีวิธีการกดแบบไหนหรือเล่นแบบไหนนั่นเองค่ะ ใครที่สนใจและอยากจะลองตัวเกมนี้สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยค่ะ เอาละมาถึงอนิเมะสุดดังกับตัวเกมนี้เลยนะคะ จะมีชื่อว่า Bleach Soul Reaper นั่นเองค่ะ โดยตัวเกมนี้นะคะจะเป็นเกมมือถือมาใหม่ล่าสุด มีลิขสิทธิ์แท้แนว Turn Based อาร์ พี จี จากอนิเมะอย่าง Bleach นะคะ ซึ่งก็จะพาเพื่อนๆนะคะดื่มด่ำไปกับการผจญภัย รวมเดินทางต่อสู้ไปกับอิจิโกะนะคะ ตัวเอกของเรื่อง แล้วก็เหล่ายมทูตอีกมากมาย เพื่อปกป้องโลกมนุษย์จากการลุกรานของเหล่า Hollow แน่นอนว่าตัวละครต่างๆจะมาจากอนิเมะเรื่อง Bleach เทพมรณะทั้งหมดเลย แล้วก็จะมีให้เราได้สะสม เพื่อสร้างทีมออกจัดการกับเหล่า Hollow ที่กำลังลุกรานโลกมนุษย์ บอกเลยนะคะว่าไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องกราฟิกเลยนะ เขาจัดเต็มให้แบบเต็มรูปแบบกันเลยค่ะ ก็มาพร้อมกับตัวละครนะคะที่ออกแบบมาได้อย่างสวยงาม นอกจากนั้นท่าทางในการใช้ skill เองก็ทำออกมาได้ยอดเยี่ยม โดยเฉพาะท่าทางการปล่อยบังไคของยมทูตแต่ละคนนั้นต้องยกนิ้วให้เลยค่ะ ถ้าใครที่เป็นแฟนอนิเมะเรื่อง Bleach นะคะ สามารถดาวน์โหลดเกมนี้ไปเล่นกันดูได้นะ มาถึงตัวเกมที่ เจ็ด กันบ้างนะคะ จะมีชื่อว่า War of Evolution เป็นเกมมือถือมาใหม่ล่าสุดเลยที่จะพาเพื่อนๆ ย้อนไปตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวตัวจิ๋วที่ต้องหาอาหาร วิวัฒนาการ รวบรวมชิ้นส่วน มุ่งสู่บกเพื่อสร้างอาณาจักรของตนเอง โดยที่เราต้องหาทางเอาตัวรอด พร้อมทั้งหาอาหารเพื่อพัฒนาตัวเอง ในขณะที่ก็ต้องรวบรวมชิ้นส่วนต่างๆ เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาร่างของเราในแบบที่ต้องการทำให้เราสามารถสร้างตัวละครแทนตัวเราได้หลากหลายรูปแบบนะคะ เช่น บางชิ้นอาจจะเพิ่มค่าสถานะ หรือว่าเพิ่ม skill ให้เราได้อีกด้วยทำให้เราสามารถสร้างตัวละครสุดเท่ในแบบที่เราต้องการ นอกจากนั้นเรายังสามารถตามหาพรรคพวกด้วยการสุ่มตัวละครอื่นๆมาร่วมทีมได้อีกด้วยค่ะ เห็นเป็นเกมแบบนี้นะคะ แต่บอกเลยว่าการเล่นหรือระบบต่างๆ มีให้เล่นเยอะมากๆ ใครที่อยากจะทดลองเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวดูนะคะ ก็ดาวน์โหลดเกมนี้ไปเล่นกันดูได้นะ เกมที่ แปด กับเกม Zombie Forestry เป็นเกมเอาชีวิตรอดจากซอมบี้นะคะ ที่เราจะได้ลงอยู่กลางป่าและก็เจอกับซอมบี้ แล้วก็ต้องทำการวิ่งหนีซอมบี้นะคะ วิ่งไปเรื่อยๆ ได้บังเอิญเจอกระท่อมโดดเดี่ยวที่ซ่อนตัวอยู่ในใจกลางป่า เมื่อสำรวจไปเรื่อยๆนะคะ จะได้เจอกับห้องใต้ดิน ที่มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการนะคะ เพื่อความอยู่รอดเต็มไปหมด เราสามารถใช้ของที่เรามีนะคะ ก็คือจัดที่พักใหม่สร้างป้อมปราการ หรือว่าจะเพิ่มเติมห้องต่างๆ เดินไปรอบๆเพื่อค้นหาทรัพยากร หาอาหารอุปกรณ์และก็อาวุธ มาใช้ในการเอาชีวิตรอด ในตอนกลางคืนเพื่อนๆต้องปกป้องที่พักพิงของเราจากฝูงซอมบี้ที่หิวโหย ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราเท่านั้น ว่าจะหาวิธีการป้องกันจากพวกซอมบี้นะคะ ได้มากแค่ไหน กราฟิกนะคะบอกเลยว่ามาในสไตล์ polygon ที่น่าเล่นมากๆ ซึ่งหากใครที่สนใจและอยากทดลองไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยค่ะ เอาละสุดท้ายที่มาได้สุดกับตัวเกมที่ เก้า ชื่อว่า Raft Survival Desert Nomad นะคะ ก็จะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดอีกเช่นเดียวกันนะ ที่เรานะคะจะถูกทิ้งไว้คนเดียวกลางทะเลทรายพร้อมกับฝูงสัตว์ประหลาดอีกมากมาย เพื่อความอยู่รอดในโลกที่อันตรายแห่งนี้ เพื่อนๆต้องใช้ทักษะทั้งหมดของเรา เพื่อสร้างแพหรือว่าสร้างที่พักพิงของเราขึ้นมา สามารถทำได้ด้วยวิธีง่ายๆนะคะ เพียงแค่เราต้องไปหาทรัพยากรมา อุปกรณ์ต่างๆที่เราต้องใช้หรือว่าจำเป็น แน่นอนว่าตัวเกมนี้มาพร้อมกับแผนที่แบบ Open World นะคะ ซึ่งเราสามารถเลือกไปที่ใดที่หนึ่งก็ได้ เช่นเดียวกันเราก็สามารถที่จะเลือกไปยังสถานที่ที่ไม่ได้อยู่ในแผนที่ ส่วนระบบอื่นๆนะคะ ก็เหมือนกับเกมเอาชีวิตรอดทั่วๆไป ซึ่งใครที่สนใจสามารถที่จะดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะ และตอนนี้เราก็อยู่กับตัวเกมสุดท้ายกันอีกแล้วนะคะ กับตัวเกมที่ สิบ จะมีชื่อว่า Honor of Kings เกมนี้เป็นเกมมือถือแนว MOBA ที่มาแบบ ห้า ต่อ ห้า นะคะ โดยตัวเกมจัดเต็มตัวละครให้เลือกใช้มากมาย ขนโหมดการเล่นอันหลากหลายมาให้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็น ห้า วี ห้า Matchmaking ห้า วี ห้า Quick Mode ห้า วี ห้า Rank หนึ่ง วี หนึ่ง Solo Mode และก็อื่นๆอีกเพียบ ระบบการเล่น gameplay นะคะ ก็เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อน หากใครที่กลัวเล่นไม่เป็นนะคะ ก็จะมีโหมดสอนแป๊บเดียวก็เข้าใจค่ะ ในส่วนของตัวละครที่ว่านั้นนะคะ ก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะประมาณถึง หกสิบ ตัวให้ได้เลือก ซึ่งแต่ละตัวนะคะจะมีทักษะเฉพาะตัวในการปลดปล่อย หรือว่ามี skin ที่สวยงามเพื่อปลดล็อก และก็เรื่องราวในตำนานให้สำรวจ บอกเลยว่าเป็นเกม MOBA อีกหนึ่งตัวเกมนะคะ ที่ต้องเก็บไว้ใน list กันเลยค่ะ หากใครที่สนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลย เกมมือถือมาใหม่ประจำสัปดาห์เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สนุกกันไหม แต่ละเกมบอกเลยว่าจะเต็มทั้งระบบวิธีการเล่นกราฟิกนะคะ มาให้แบบจุใจกันเลย และแอดมินก็หวังว่าทั้ง สิบ อันดับนี้จะมีเกมที่ถูกใจทุกคนกันบ้างนะ และถ้าชอบเกมที่แอดมินเอามาแนะนำทั้ง สิบ อันดับนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วย และถ้าหากมีเกมมาใหม่อันไหนที่น่าเล่นกันบ้างนะคะเดี๋ยวแอดมินก็จะรวบรวมมาทั้ง สิบ อันดับ แล้วก็เอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆกันนะเอาละขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้กันด้วยนะคะ เช่นเดิมมาที่ว่าเร็วก็ยังแพ้ราเพราะว่าลาไปก่อนนั่นเอง ขอบคุณนะคะทุกคน บ๊ายบาย